อ่ะสวัสดีเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา พาดู รถราคาถูกนะครับ รถราคาถูกราคามอเตอร์ไซค์ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แต่ความจริงผมซื้อมาได้ สี่ห้า เดือนแล้วครับคันนี้ สองหมื่น นิดๆนะครับไม่เกิน สองหมื่น อ่า สาม นะครับ คันนี้ รถ อ่า ปี เก้าสอง นะครับตัวนี้ ซี บี สอง เดิมเป็นเครื่องคาบูนะครับ แต่ผมได้มาคือเจ้าของเขาก็เปลี่ยนเครื่องมาเรียบร้อยนะครับ เป็นตัวหัวฉีดครับ สภาพภายนอกครับก็ยัง พอดูได้นะครับ สีก็ถ้าอันนี้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คงจะประมาณสัก หกสิบแล้วมั้ง แต่หลังคานะครับ ราคานี่แย่หน่อย เห็นไหมครับ ราคารู้สึกว่าจะเป็นทุกคันนะครับรถอีคา นี่นะครับก็ต้อง ไป ทำเอาเอง รถคันนี้นะครับเดิมผมซื้อมาก็ อ่าล้อนี่จะเป็นอีกอ่าอีกลายนะครับ จะเป็น อ่าโบราณหน่อยแต่ตอนนี้ผมก็เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ครับได้มาจากคนรู้จักกัน สองพัน นะครับทั้งล้อทั้งแม็ก สี่เส้นสี่ล้อนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องกันนะครับ ครับ เครื่องยนต์นะครับเป็น สี่ จี สิบห้า เป็นตัวหัวฉีดนะครับ เดิมนะครับตัวถังนี้มันมาพร้อมกับเครื่องคาบูนะครับ เจ้าของเขาก็ เปลี่ยนมาให้เรียบร้อย คันนี้นะครับ ราคา สองหมื่น กว่านี่ก็ ปัญหานะครับ ที่ ได้มาพร้อมกับรถนะครับ ก็จะมีรอบเดินเบานะครับเปิดแอร์รอบตกเข้าเกียร์รอบตกนะครับ แล้วก็รอบไม่นิ่งสะดุดนะครับ แล้วก็หลังคานะครับอย่างที่เห็น แล้วก็มีอีกอย่างนะครับโช้คโช้คหลังนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูล้วนข้างนะครับ อ่าอันนี้ พอเห็นไหมครับ นี่เยิ้มเลยนะ ก็เจ้าของเขาบอกว่า ไปทำเอาเองนะครับ ราคานี้ ก็ สำหรับผมก็ถือว่า พอได้ครับ คุ้มอยู่ ราคามอเตอร์ไซค์นะครับ บังแดดบังฝน ที่ได้ได้อ่าที่เห็นอันนี้มาก็ได้อ่าคอยจานจ่าย ของใหม่มาด้วยนะครับ พร้อมสายหัวเทียนนะครับ นี่ครับลูกัสแบตก็รู้สึกว่าเจ้าของเขาเปลี่ยนมาไม่นานนะครับ เจ้าของบอกเปลี่ยนมา อ่ายังไม่ถึงปี เอฟ บี ก็ตอนนี้นะครับ ที่เห็นเห็นเอ่อไอ้พวกนี้นะครับ ผมก็เก็บใหม่นะครับ เก็บเอง ก็เดิมๆมันก็จะมีสายมาตรงนี้นะครับ โยงมาเข้าหัวฉีดแต่ละหัวนะครับ หัวฉีดมันก็อันนี้ใหม่เดินใหม่ ลงข้างล่างนะครับ รอบเดินเบานะครับ ก็เดิมๆจะมีแบ็คคัมนะครับ เจ้าของเขาติดไว้ตรงนี้ เดินท่อมาไว้ยาวๆนะครับ ติดไว้ตัวเดียว แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยครับ เจ้าของติดมาเป็นของ อาร์ เอ นะครับ แต่มันก็แทบจะช่วยไม่ได้นะครับ หลักๆมันเวลาเข้าเกียร์คือ อย่างน้อยก็ต้องมีของเกียร์อีกสักตัวนะครับไปค้ำเพราะว่าเห็นไหมมอเตอร์เดินเบานะครับ อันนี้อันนี้ความจริงท่อน้ำนี่มันใช้ได้นะครับ แต่ผมอุดไปก่อน นี่เห็นไหมปลั๊กไม่มีแล้วนะครับปลั๊กอ่าสเต็ปเดินเบาไม่มีแล้ว ก็ซื้อรถราคาถูกนะครับ ก็ต้อง อย่างน้อยก็ต้องพอทำเองเป็นนิดหน่อยนะครับ จะได้ไม่ต้องอ่าหมดกับค่าซ่อมเยอะนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดแบบทำเองไม่เป็นเลย หรือว่าอ่าไม่มีความรู้เลย ก็แนะนำให้ซื้อ อาจจะราคาสูงหน่อยนะครับ แต่อาจจะเป็นแบบเจ้าของเขาทำมาทุกอย่างแล้วนะครับ จบทุกอย่างแล้วนะครับทำเรื่องรอบไม่ตกแล้ว แก้ไขเรียบร้อย สีช่วงล่างเครื่องดีอะไรก็ก็บานไปครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ แต่ราคาอาจจะสูง อันนี้ก็เป็นเครื่องมือนะครับ นี่ก็ขับรถเก่าก็ต้องพกไว้นะครับ อ่า นี่ข้างหลัง ยางอะไหล่มีครบนะครับ แต่รู้สึกว่าจะเสื่อมสภาพแล้ว นี่นะครับ แม่แรงก็มีมาให้ อ่า อันนี้เป็นของ อ่า ฝากระโปรงท้ายนะครับ นี่ ผมแกะออกมา เจ้าของเขาน่าจะ เห็นไหม รู้สึกว่าน่าจะถอยชนอะไรมาสักอย่างนะครับ ผมก็เลยแกะออกมาเคาะดู ก็ยังไม่ดีนะครับ เละกว่าเดิม เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นที่ผมเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะมีพวกหัวฉีดนะครับ ผมก็ได้มามือสอง ตอนนี้ใช้หัวฉีดอ่า ที่ผมได้มามือสองนะครับ จากกลุ่มนะครับ ในกลุ่มอีคานะครับ อันนี้ก็เป็นหัวฉีดเดิม เห็นไหม ผมติ๊กไว้ตอนแรกนะครับ ได้มาที่เครื่องสะดุดนะครับ ก็ หนึ่งละ ที่กว่าจะหาเจอนะครับ หัวฉีดนะครับ เสียไปหนึ่งตัว ตอนนี้ก็ใช้หัวฉีดที่ได้มามือสองอยู่นะครับ แล้วก็ปั๊มติ๊ก อันนี้เป็นปั๊มติ๊กนะครับ นี่ นี่นะ อ่า อันนี้เป็นของเดิมในถัง แต่ตอนนี้ ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ก็คือเนี่ยครับ กล่องแดงนี่นะครับ Lazada มี แล้วก็เนี่ยเห็นไหม หัวเทียนอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นของเดนโซ่นะครับ ที่ที่แกะออกมาจากรถที่ได้มานะครับ แต่ที่ใส่ใส่อยู่ตอนนี้ก็เป็นของ เอ็น จี เค นะครับ นี่เบอร์นี้เลย ความจริงมันยังไม่เสียหรอกครับ แต่ว่า ตอนได้มานะครับ เครื่องสะดุด เครื่องอ่ารอบไม่นิ่งอะไรนะครับ มันเดินไม่ครบสูบมั่งอะไรเงี้ยครับ แต่ เดินไม่ครบสูบนี่กว่าจะเจอนะครับ เปลี่ยนปั๊มติ๊กก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับ กว่าจะมาเจอก็สุดท้ายมาเจอเป็นหัวฉีดนะครับ ลองละ ตอนแรกก็ลองละ มัน กว่าจะเจอนะครับ อ่า อันนี้เป็น อันนี้ก็เป็น แบบเซ็นเซอร์นะครับ นี่ อันนี้ของผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ ร้อยกว่าบาท ใช้ได้แป๊บเดียว แต่อันนี้เป็นของเดิมนะครับ ของเดิมที่ติดรถ รู้สึกว่าเครื่องตัวนี้ก็จะใช้ตัวนี้เลยนะครับ เดิมๆของมัน ผมได้มานี่คือนี่เลย สภาพนี้เลยครับ พันสกอตเทปมา นี่ ไฟโชว์นะครับ ไฟมันโชว์ และอีกอย่างมันสภาพไม่ค่อยดีแล้วผมก็เลย อ่า เปลี่ยนใหม่ สุดท้ายได้ อ่า เป็นของ ซี เค มานะครับ ได้มาจาก พี่คนหนึ่งในกลุ่มนะครับ นี่เป็นของ ซี เค ต้องสลับสายเอานะครับ เสียบ เสียบปลั๊ก เสียบเลยไม่ได้นะครับ เสียบที่ ที่ปลั๊กที่มันติดอยู่กับรถแล้วเสียบเลยไม่ได้ต้องสลับสายเอาครับ ก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ อ่ะกุญแจ ตอนนี้ที่ผมแก้ไขไปนะครับ ก็ ทำเองนะครับ ตั้งแต่ซื้อมาก็สี่ห้าเดือน ทำเองแทบทุกอย่างนะครับ อ่าลืมให้ดูภายใน ขอโทษทีครับ ลืมไป นี่ภายในนะครับ เจ้าของเขาก็ทำมาให้แล้วนะครับ เบาะก็หุ้มหนังมาให้ สภาพได้มาแรกๆก็แย่กว่านี้อยู่ครับนี่คือ มาเก็บมาล้างเอาก็ ดูดีขึ้นเยอะครับ แต่หลักๆก็เจ้าของเขาก็ทำมาให้ อ่าเครื่องเสียงนี่ก็ เสียดายใช้ไม่ได้ครับ เจ้าของเขาบอกว่าเสียแล้วผมลองเปิดก็ไม่ออก ค่อยเปลี่ยน ไปหาเปลี่ยน ในเครื่องนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ผมเพิ่งล้างไปนะครับน้ำยังคาอยู่เลย อ่ะเดี๋ยวให้ดูรอบแอร์รอบเกียร์นะครับ อันนี้ผมทำไป ที่ผมบอกนะครับว่าค่ำตอนแรกมามีแค่ตัวเดียวนะตอนนี้ผมติดเพิ่มนะครับหนึ่งตัว อยู่ข้างล่างเห็นไหม นี่นะครับ ผมเจาะ ตัว step motor นะครับเจาะ เอาข้ามติดเลย แรกๆได้มาคือเขาติดไว้ค้ำมาเป็นของแอร์แค่ตัวเดียวนะครับ แต่ก็ช่วยไม่ได้เพราะว่ามันต้องมาใส่พวก กล่องหน่วงนะครับหน่วงเวลาเปิดอะไรพวกนี้นะครับผมก็ซื้อมาใส่ จาก Lazada นะครับ แล้วก็มีดีเลย์เพิ่มหนึ่งตัวนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดู ตอนได้มานะครับมีไว้ค้ำก็จริงเปิดเปิดแอร์ปุ๊บก็คือ รอบนี่ดิ่งลงไปเลยนะครับไม่มีแบบขึ้นมาเลย อ่านี่ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเปิดแอร์อยู่เห็นไหม เราก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ปิดนะครับ อันนี้คือ เดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีว่า ติดไปยังไงต่อยังไงนะครับที่ แมคคัมกับพวกกล่องหน่วงอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เปิดแอร์ ก็จะเด้งขึ้นไปก่อนแล้วก็ลงมานะครับ อ่าทีนี้มาดูเกียร์นะครับ เกียร์ออโต้นะ เรื่องอ่ารอบเดินเบานะครับเกียร์ออโต้นี่จะเห็นผลชัดสุดนะครับเพราะว่ามัน เป็นอ่า ถ้ารอบไม่นิ่งเครื่องแบบ เดินไม่ครบสูบหรือว่าเครื่อง เดินไม่ดีนี่คือแย่เลยครับ อ่านี่ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ ดูรอบนะดูที่รอบ อ่านี่เกียร์ D นะครับเห็นไหมก็จะเด้งขึ้นไปก่อน ตอนนี้สายที่ผมต่อนะครับใช้อยู่เกียร์ R กับเกียร์ D นะครับ อันนี้เกียร์ R อ่า มันก็จะไม่ตกครับแต่มันรู้สึกว่าทำไมไม่เด้งขึ้นผมไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่เกียร์ D จะเด้งขึ้นให้อ่าเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดทั้งแอร์เข้าทั้งเกียร์นะครับตอนนี้เกียร์ D อยู่เนาะ เปิดแอร์ อ่านี่รอบก็จะยังไม่ตกก็คือรอบก็จะนิ่งนะครับ แต่ก็จะรู้สึกสั่นนิดนึง ผมไม่แน่ใจว่าคอมแอร์นี่จะเป็นของเดิมติดรถหรือเปล่านะครับ แต่ก็รู้สึกว่ากินกำลังเครื่องมาก ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เหลือผมจะจัดทรงนะครับ เหลือจัดทรงเหลืออะไรอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวจะทำอะไรหลายอย่าง เดี๋ยวก็จะ มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ปั้นให้ดี ปั้นให้ขี่ได้นะครับ บังแดดบังฝน นะครับ ยางนี่ก็ได้มาพร้อมกับแม็กก็รู้สึกว่าจะ ไม่ไหวแล้ว เพราะว่ายางปีมันเก่าแล้วนะครับ รู้สึกจะเป็นปีสองพันสิบหกนะครับ อ่า นี่ เห็นไหม อ่า นี่นี่ เปลี่ยนยาง เปลี่ยนโช้คหลัง ก็น่าจะ แล้วก็จัดทรงนิดหน่อยนะครับ อาจจะโหลดอีกนิดนึง เพราะรู้สึกจะสูงไปนะครับ ก็น่าจะโอเคละ อ่ะ ก็ คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับ รถราคาถูก นะครับ มิตซูอีคาร์นะครับ ราคาก็ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะหาได้แบบสภาพแบบไหนนะครับ ของผมก็ได้มาประมาณนี้ก็พอใจนะครับ บังแดดบังฝนได้ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ